สวัสดีค่ะ ชื่อศิริพรมอลายกูค่ะ อายุย่างเข้า 28 ปีค่ะ ก็ มาจากจังหวัดเชียงรายนะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็เป็นอาสาสมัครค่ะทำงานอยู่ที่บ้านเด็ก Mae Taeng นะคะ ก็ทำงานเกี่ยวกับ ให้แบบช่วยดูการบ้านของน้องๆค่ะ แล้วก็ ตอนนี้ก็ทำงานได้ประมาณเกือบ1 เดือนแล้วค่ะ ก็เกิดในครอบครัวคริสเตียนนะคะ พ่อแม่ก็เป็นคริสเตียนค่ะ แล้วก็ทุกอาทิตย์เวลาที่แม่ไปโบสถ์นะคะ แม่ก็จะพาตัวหนูแล้วก็น้องๆพี่ๆไปด้วยกันค่ะ ก็ในตอนนั้นนะคะ ก็เด็กอะค่ะ ก็ คือ แม่ไปโบสถ์ก็ไปตามแม่ค่ะ แต่ก็ไม่รู้ว่าความหมายจริงๆแล้วมันคืออะไรทำไมต้องไปโบสถ์ทำไมต้องไปเรียนละวีทำไมต้องไปร้องเพลงไปนมัสการนะคะ ก็ยังไม่รู้ถึงเนื้อความที่แท้จริงว่าทำไมถึงต้องเป็นคริสเตียนค่ะ จน มีช่วงที่อยู่ป.3 ค่ะ ก็ไปอยู่ที่มูลนิธินะคะ ก็ที่มูลนิธินั้นก็ เป็นมูลนิธิของคริสเตียนค่ะ ก็ทุกอาทิตย์ที่นั่นนะคะ ก็จะมีอาจารย์ค่ะเขาสอนเกี่ยวกับว่าระวีคือบอกว่าพระเยซูคือใคร ใครเป็นคนสร้างโลกนี้ทำไมเราต้องรู้จักพระเจ้าค่ะ ก็ทำให้เราเมื่อเวลาผ่านไปก็ทำให้ได้ซึมซับเกี่ยวกับเรื่องราวของพระเยซูมากขึ้นนะคะ จนได้ตัดสินใจค่ะ ก็ว่า จะต้องรับพระเยซูนะคะ คือจริงๆก็ช่วงอยู่ป.5 หรือว่าป.6 เนี่ยค่ะ ก็ได้ตัดสินใจต้องรับพระเยซูเข้ามาในชีวิตนะคะ ก็ทำให้เราได้รู้มากขึ้นแล้วหลังจากนั้นพอเวลาผ่านไปนะคะ ก็ได้ตัดสินใจรับบัพติศมาค่ะ ก็ช่วงที่อยู่ม.3 ค่ะ ก็ทำให้เราแบบก็ได้รู้จักพระเจ้ามากขึ้นจริงๆค่ะ คิดว่า คำเดียวที่บอกได้ก็คือเพราะว่าพระองค์ดีค่ะ พระเจ้าดีจริงๆทำให้ คือชีวิตที่หลังจากที่เราได้รู้จักกับพระเจ้ามากขึ้นทำให้เราได้รู้ว่าชีวิตของเราเนี่ยคือเป็นคนใหม่แล้วมันก็เป็นลูกของพระเจ้าที่ทำให้เราเนี่ยมีชีวิตถึงทุกวันนี้ได้เพราะพระเจ้าค่ะ พระเจ้าเนี่ยเป็นคนที่ยิ่งใหญ่แล้วก็ให้ความรักเราแล้วก็รักเราอย่างไม่มีเงื่อนไขค่ะ แม้ในเวลาที่เราทำตัวไม่น่ารักหรือว่าในเวลาที่เราไม่สัตย์ซื่อกับพระเจ้าเนี่ยแต่พระเจ้าเนี่ยก็ยังคงสัตย์ซื่อแล้วก็ยังทรงรักแล้วก็เอ็นดูชีวิตของหนูค่ะ แล้วก็ ในหลายครั้งที่คือหมายถึงว่าทุกวันก็ได้ค่ะชีวิตของเราหลังจากที่ติดตามพระเจ้าเนี่ย คือเหมือนกับว่าชีวิตของเรามาเป็นอะไรที่แบบมีเรื่องน่าตื่นเต้นทุกวันอะค่ะในการเดินกับพระเจ้า แล้วก็ทำให้เราแบบรู้สึกว่าเฮ้ยวันนี้เราต้องพบเจออะไรไหมพระเจ้าทำอะไรในชีวิตของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ทำให้เรารู้สึกว่าอุ้ยมันเป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นแล้วก็น่าสนุกมาก แล้วก็ชีวิตของหนูเองเนี่ยรู้สึกมีความชื่นชมมีดีแบบบอกไม่ถูกอะค่ะในการเดินติดตามกับพระเจ้านะคะ แล้วก็พระเจ้าเนี่ยก็ทรงเป็นพระพรให้กับหนูอย่างมากมายค่ะ ก็สิ่งที่สำคัญที่สุดคือทำให้รู้ว่าพระเจ้าเนี่ยรักหนูและพระองค์เนี่ยทรงดีแล้วก็ทรงสัตย์ซื่อทำให้หนูเนี่ยยังคงติดตามแล้วก็เดินในทางของพระเจ้าค่ะ ก็เป็น พระพรที่ยิ่งใหญ่มากและเป็นของขวัญที่พิเศษมากๆที่หนูเนี่ยได้เป็นบุตรของพระเจ้าค่ะ